ครับสวัสดีครับมาดูวันนี้นะช่องสูตรหวย เก้าห้า พารวยนะครับมาดู การคำนวณสองตัวบนที่เข้าตรงนะงวดที่แล้วเข้าหนึ่ง สองนะครับอ่ะดูครับงวดที่หนึ่งนะ อืม งวดที่สอง งวดที่สาม งวดที่สี่ อ่ะ งวดที่ห้างวดที่ห้างวดที่แล้วเป็นงวดที่หกนะมาดู นี่คืองวดที่หกนะงวดที่หกงวดที่แล้วเข้าตัวนี้นะครับหนึ่ง สองโดยตรงนะหนึ่ง สองนะตรงๆหนึ่ง สองคือตัวนี้นะ เข้าหนึ่ง สองตรงๆนะมาดูงวดหน้ากันนะครับงวดหน้านะมาดูงวดหน้ากันว่าได้เลขอะไรได้กี่ชุดนะ งวดหน้าอ่ะมาดูหลักสิบก่อนนะหลักสิบก่อนนะ สูตรที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งใช้หลักแสนบวกด้วย หลักร้อยบนสองครั้งบวกด้วย หลักหน่วยบนแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ก็ ดูนะครับ ก็เป็นนี่ครับหนึ่ง บวกศูนย์บวกศูนย์สองครั้งด้วยบวกสอง แล้วก็บวกหนึ่ง คงที่อ่ะนี่คือได้แล้วหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์อีกทีก็เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ อ่าเท่ากับสี่นะสี่ เดินหน้าไปอีกสองตัวก็เป็นสี่ ห้า หกอ่า ดูสูตรที่สองกันนะครับใช้หลักหมื่นบวกด้วยหลักสิบบน หมื่นบวกสิบบนก็จะเป็นห้า บวกหนึ่ง ออกมาแล้วครับโอ้วันนี้ เดินหน้าสี่ตัวนะเดินหน้าสี่ตัวเหมือนที่นะเดินหน้าสี่ตัวดูนะ ก็จะเป็น หกเจ็ด แปดเก้าเอา หลักสิบงวดนี้โอ้ดีมากเลยครับชนตัวเดียวนะ ชนที่หกตัวเดียวงวดนี้นะชนที่หกตัวเดียวนะชนที่หกอืม งวดที่แล้วชนอ่าหลักสิบ ชนสองตัวอ่างวดนี้ชนที่หกตัวเดียวอ่ะเลขที่ชนหก ต่อไปมาดู หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนะ สูตรที่หนึ่งใช้หลักสิบบนบวกด้วยหลักสิบล่างนะ ก็จะเป็น สอง บวกศูนย์เท่ากับ สอง สองเดินหน้าไปสี่ตัวน้องเดินหน้าสี่ตัวก็เป็นสองสามสี่ห้าเอา ดูสูตรที่สอง ใช้หลักร้อยคือศูนย์บวกด้วยหลักหน่วยบนบวกสองบวกด้วยสามคงที่ บวกด้วยสามคงที่ สามนะ ศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าเดินหน้าสี่ตัวห้าหกเจ็ดแปดโอ้โห แจ๋ว งวดนี้ชนตัวเดียวนะครับได้คู่เดียวเลยชนที่ห้านะงวดนี้ชนที่ห้านะ ท่านผู้ชมดูนะครับชนที่ห้านะ อืม สูตรหลักสิบนะชนที่หกอืม สูตรหลักหน่วยชนที่ห้า ท่านผู้ชมดูนะครับ งวดนี้ผมได้คู่เดียวได้ห้านะ จับคู่นะ อ่ะจัดคู่ให้เน้นๆเลยงวดนี้ ชุดเดียว อืมบน งวดประจำวันที่หนึ่ง มิยอหกห้า หนึ่งมิยอหกห้าครับท่าน หลักสิบ ได้หกหลักหน่วย ห้า ชุดเดียวครับงวดนี้ได้ชุดเดียวเน้นๆ หก ห้า หก นะ ชุดเดียวเลยครับแต้นหกห้าอืมสวยสวย สวยๆนะครับอันนี้เป็นเพียงแนวทางนะทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะงวดที่แล้วเข้าตัวนี้นะหนึ่งสองตรงๆงวดที่แล้วได้หกชุดแต่งวดนี้ได้หกห้าชุดเดียวเลยชุดเดียวตรงๆนะ ขอให้ทุกท่านอืม อ้าว ทุกท่านที่เข้ามาชมนะทั้งคนใหม่คนเก่านะท่านคนใหม่สมาชิกมีสมาชิกเก่านะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ วันนี้ได้ชุดเดียวนะครับหกห้าขอทุกท่านโชคดีนี่เป็นเพียงแนวทางในการนำชุดเก่าที่ออกมาแล้วมาคำนวณนะคำนวณ นี้เป็นเพียงแนวทางนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ นี่ก็เข้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หก งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดนะงวดที่เจ็ดเข้าหกห้าชุดเดียวนะขอทุกท่านโชคดีอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ